เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับผมตู้กาชานะครับของทางฝั่งเซิร์ฟ global กันบ้างดีกว่านะครับว่าตอนเนี้ยอ่ามันมีตู้อะไรน่ากดบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเซิร์ฟ global อ่ะควรจะเออจริงๆมันมันก็ควรจะเลยนะควรจะรอในวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมจะเป็นตู้ของ Dragon Ball Movie Super Hero อ่ะมันเข้ามาใช่ไหมเป็นอ่าแกมมาหมายเลขหนึ่งแล้วก็แกมมาหมายเลขสองนะครับซึ่งผมก็ทำคลิปพรีวิวตัวละครไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสองตัวละครนั้นเก่งมากๆเลยนะครับผมมาวันนี้เราก็จะมาดูว่าความคุ้มค่าที่เราจะเปิดตู้เนี้ยไอ้ตู้ที่มันหลอกดักเพชรเราตรงเนี้ยเป็นตู้อ่าเขาเรียกว่าโดคัง Festival แต่แบบมันมาเหมือนช่วงฮาโลวีนนะแล้วมาแบบคือลุงบันมันมันแบบมึงคือแบบมันแบบเกินลุงบันคือล่อเกินนะครับก็เอ้ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ให้หมดเลยนะว่าเปิดตู้อะไรดีนะครับผมไม่ถามว่าเปิดดีไหมไม่ใช่ว่าเปิดตู้อะไรเปิดดีไหมนะก็มาแบบวิเคราะห์กันเลยนะครับตู้ดักเพชรสุดสุดเกลือใช้คำว่าสุดกากนั่นเองนะครับผมตู้นี้อ่าถามว่าดีไหมโดยองค์ประกอบโดยรวมนะครับผมจริงๆผมว่ามันเป็นตู้สำหรับผู้เล่นเอ่อเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะถ้าเกิดมันมาในช่วงที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันมาในช่วงที่แบบอืมก่อนที่แกมมาหนึ่งแกมมาสองจะมาอันนี้ก็ยังมีภาษีที่ดีกว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือออกมาอย่างเงี้ยคุณลุงบันคาดหวังให้ให้คนน่ะเปิดเหรอถึงเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะผมก็ยังมองว่าผมก็ยังแนะนำนะครับในส่วนของตู้แกมมาหนึ่งกับแกมมาสองมากกว่าว่ะเอาตรงๆเลยนะคือมาดูมาดูหลังตู้ก่อนมีตัวอะไรบ้างนะครับจริงๆมันก็เด่นอยู่เนี่ยเบจิต้าผมมองว่าน่าจะน่าจะไม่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 ตอบไปกันว่าดีสุดไหมแต่ก็เป็นตัวที่ผมมองว่ามันแทงได้นะครับแล้วก็เอาไปแทงในเซลแม็กยังได้อยู่เออก็เลยคิดว่าแม่งก็เจ๋งพอสมควรนะครับสำหรับป่าเบตัวนี้นะครับแต่ถามว่ามันต้องแบบโอ้โหมันต้องเปิดขนาดนั้นไหมพี่ผมมองว่าไม่ขนาดนั้นนะถ้าเกิดคุณไม่ใช่ติ่งของป่าเบแบบผมเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เปิดเลยนะครับเบต้านี่ผมได้จนราวดาวลุ้งเลยนะผมชอบอยู่แล้วตัวนี้ผมไม่ได้สนใจนะว่าเก่งไม่เก่งอ่ะคือผมเป็นเป็นแบบเป็นติ่งป่าเบไงผมกดยับอยู่แล้วนะครับผมโกคูสีแดงตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อ่าใช้ได้เก่งในระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าต้องมีนะเลยนะตอนนี้ไหมนะครับผมก็มองว่าไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องว้อนอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าโกคูแฟมิลี่อ่ะในเกมนี้มันมีตัวที่แบบดีๆเยอะมากมายเลยเซลก็โอ้โหยังไม่สมควรเลยเก่งแต่ก็ยังไม่สมควรที่จะต้องมากดตอนนี้โกคูตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตอนที่มันออกมาแรกๆมันก็เก่งนะคือมันเป็นเทพ Super Battle Road อีกตัวเลยเพราะว่ามัน stun ได้ดีนะครับผมตัวนี้ใช้ได้เลยตรงนี้จะใช้ได้ในสองโหมดหลักๆที่ผมเห็นว่าค่อนข้างดีเลยคือ Super Battle Road แล้วก็อ่า วี ดี ยู ซี Ultimate Clash Battle โกคูตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับบู บูก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะครับแต่ก็ผมก็มองว่ายังไม่สมควรที่จะต้องรีบเปิดตอนนี้นะครับเคลแอนด์เคฟล่าเหมือนกันเหมือนกันเลยเก่งแต่ยังไม่ต้องรีบ อ่าบีเดลเหมือนกันเลยครับเก่ง เอาง่ายคือ พูดมาขนาดนี้ข้ามเหมือนครับ เนาะผมมองว่ามันถึงมันจะลดราคาแต่ผมมองว่าข้ามอยู่ดีครับคือ มันออกมาตอนนี้ถามว่าดีไหมมันดีแหละแต่แกมมาหนึ่งแกมมาสองมันผมมองว่าแม่ง เราก็ไม่รู้เนาะไอ้สองตัวนี้มันจะวนกลับมาตอนไหนนะครับแล้วผมมองว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้าง exclusive นิดนึงคือมันเข้ากับ มาพร้อมหนังโรงและที่สำคัญเลยคือ ผู้เล่นหน้าใหม่ถึงเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ผมก็ยังเชียร์นะว่าให้เปิดแกมมาหนึ่งแกมมาสองเพราะว่าคุณลุ้นได้เลยว่าโกฮังกับปิกโกโลเข้ามาแน่ครับคุณเปิดแกมมาหนึ่งแกมมาสองได้ใช่ไหมสมมติคุณเปิดฟุกเปิดได้สองตัวเลยนะครับคุณจะมีทีม Movie Hero แล้วสองตัวแล้วคุณไปรอลุ้นหนูปังโกฮังแล้วก็ปิกโกโลตรงนั้นดีกว่าผมรับรองเลยว่าโกฮังกับปิกโกโลน่าจะเก่งมากๆเลยนะครับผมเลยมองว่าตู้นี้ไม่มีเหตุผลที่คุณเขาเรียกว่าคุณควรข้ามนะครับสี่สิบเมตรผมก็มองว่าเยอะไปแล้วจริงๆไม่ควรจะสักสามสิบหรือยี่สิบห้าเมตรพอนะ คือแบบเป็น step ดีกว่าไหมถึงมันลดผมก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับตู้นี้ ผมมองว่า อืมไม่ควรเปิดผู้เล่นหน้าใหม่ควรข้ามแล้วไปเปิดรอตู้แกมมาดีกว่านะครับถามว่าตู้นี้ดีไหมเนี่ยตู้อ่า Rising Dragon Carnival แบบผมก็มองว่าไม่ ข้ามเลยครับมันเป็นตัวแบบมันอืมคือถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นติ่งสองตัวละครตัวเนี้ยคุณก็ข้ามเถอะนะถ้าคุณเปิดตู้เนี้ยผมเชียร์เปิดตู้บนดีกว่า เนาะเออในความคิดผมนี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมก็มองว่า คือช่วงนี้ไม่ควรเปิดอะไรแล้วอะโดยเฉพาะผู้เล่นเซิร์ฟ global อะคุณเห็นไหมว่าแกมมาหนึ่งแกมมาสองเก่งขนาดไหนในเซิร์ฟ Japan อะเนาะคือคุณรอดีกว่าผมแนะนำว่าให้รอเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือเดี๋ยวโกฮังก็มาเดี๋ยวพิกโกโลก็มาเหตุผลเดียวการเปิดตู้นี้ของคุณคือคุณเป็น main หลักของโกคูของป่าเบของบูของเซลห้าตัวละครเนี้ยคุณก็ดูว่า คุณเป็น main หลัก ของใครหรือเปล่าถ้าคุณเป็น main หลักคุณก็สามารถที่จะเปิดได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็น main หลักผมก็แนะนำว่าข้ามครับ ง่ายๆของคลิปนี้คือข้ามครับผมไม่ต้องเปิดหาอะไรทั้งสิ้นเนี่ย <laughs> บอกขนาดนี้แล้วเนาะข้ามไปเถอะไปเปิดตู้แกมมาที่บอกนะครับก็ เฮ้ยมีตั๋วด้วยเหรอเออจริงๆเรารอเก็บตั๋วฟรีก็ได้นะ <laughs> เปิดคือไม่จำเป็นต้องรีบเลยในความคิดผมเนาะก็ คือถ้าเปิดไอ้ตู้นี้ใช่ไหมเนี่ยถ้าคุณจะเปิดตัวนี้คุณเอากำเพชรมาเปิดตู้ปูเอาไอ้นี่อัพไปทับถ้าไม่ตายยังจะดีสักกว่าอีกนะครับผมเนาะที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผู้เล่นเซิร์ฟ global ก็ดองเพชรยาวๆครับลองเดียวเลยนะครับแกมมาหนึ่งแกมมาสองมาก็ กดให้ยับไปเลยนะครับผมประมาณนี้ที่ผมอยากแนะนำนะครับเพราะว่าเซิร์ฟ global น่าจะ ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมั้งช่วงนี้ขอเข้ามาดูนิดนึงนะผมว่าตอนนี้ช่วงเซิร์ฟ global ก็น่าจะ อ่าฟาร์มเนี่ย อี เจ F นี่ไปรอไปก่อนฮะตรงอื่นผมก็ว่าน่าจะรออย่างเดียวครับเนาะอืมนะครับรออย่างเดียวเซิร์ฟ global รอตุนเพชรไปเลยช่วงนี้เออ วี ดี ยู ซี ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับผมสุดท้ายผมพูดทุกครั้งเนาะว่าเพชรมันอยู่ในมือของเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอยากจะกดหรือไม่กดนะผมก็ได้มาแค่แนะนำเท่านั้นเองนะครับผมเหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม